Preview. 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 Preview.
สวัสดีค่ะ เรามาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมนะคะ
พบเราสองคนนะคะ อาจารย์ศศิวิมลนะคะ หรืออาจารย์เอื้องค่ะ
อาจารย์สุดารัตน์นะคะ หรือว่าอาจารย์เจน
ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการพิชิต Corona Virus ด้วย GIS ค่ะ ซึ่งถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะอาจารย์เจนสำหรับ Corona Virus นะคะ หรือที่เราทราบกันดีว่าเชื้อโควิดนะคะ เป็นโรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าแสนล้านคนเลยทีเดียวค่ะอาจารย์เจน
เอ๊ะ แต่ว่ากลุ่มสาระของเราเนี่ยค่ะ จะมีวิธีการใดบ้างคะที่จะประชาสัมพันธ์ข้อมูล หรือว่ามีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้คะอาจารย์เอื้อง
สำหรับการที่ศึกษาเชื้อ Corona Virus นะคะสำหรับพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ผู้ติดเชื้อ Corona Virus นะคะ เราก็มี เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เข้ามาช่วยในการจัดการปัญหาสำหรับพื้นที่เสี่ยงนะคะ นั่นก็คือ GIS ค่ะ
เอ๊ะ GIS GIS คืออะไรคะ รู้จักแต่ GPS อ่ะ
GIS นะคะคือเทคโนโลยีสำรวจระยะไกล ซึ่งเด็กๆหลายคนอาจจะทราบดีแล้วค่ะว่า GIS เนี่ยคือการนำดาวเทียมนะคะมาศึกษาพื้นที่ แต่ GIS นะคะย่อมาจาก Geography Information System ค่ะ ก็คือระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ
ส่วนการทำงานของเรานะคะ หรือว่าการทำงานของ GIS เนี่ยมีด้วยกัน 5 ขั้นตอนหลักๆที่สำคัญ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ 1. การนำเข้าข้อมูลค่ะนำเข้าข้อมูลในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเชิงพื้นที่หรือเชิงตัวเลข โดยจะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือว่าภาคประชาชนเองนะคะ โดยข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ม จากพื้นที่จริง ของแต่ละหน่วยงานนั่นเองค่ะ 2 ก็จะมีการปรับแต่งข้อมูล ปรับแต่งข้อมูลทำไมถึงต้องปรับแต่งนะคะ เพราะว่าอะไรคะ 1 หน่วยงานของแต่ละหน่วยงานเนี่ยให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน เช่นบางหน่วยงานอาจจะให้ชื่อย่อ บางหน่วยงานให้ชื่อจริง ดังนั้นก็จะต้องมีการปรับแต่งข้อมูลเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ 3 นะคะ ก็จะมีการนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์ลงเป็นแผนที่หรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราต้องการ 4 นะคะ ก็จะมีการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเผยแพร่ออกไปโดยมีการให้ลิขสิทธิ์หรือว่าให้ข้อความต่างๆนะคะ แล้วก็ 5 นะคะ ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลให้กับประชาชนหรือว่าเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนค่ะ เพื่ออะไรคะ 1 ก็คือเพื่อให้ประชาชนของเราเนี่ยได้รู้จักป้องกันตนเองนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับ จิตด้าไทยแลนด์นะคะก็คือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ดาวเทียมต่างๆนะคะและนอกจากนี้นะคะจิตด้าเนี่ยได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่เสี่ยง Corona Virus นะคะในแต่ละประเทศทั่วโลกด้วยค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีเว็บไซต์มาแนะนำนั้นค่ะนั่นก็คือ ArcGIS นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ จิตด้าไทยแลนด์นะคะได้ทำหน้าที่ในการรวบรวมและก็ประมวลผลนะคะภาพนะคะแผนที่โดยใช้จากภาพถ่ายดาวเทียมหรือการสำรวจระยะไกลนะคะมาสรุปแผนที่นะคะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ผู้ติดเชื้อ Corona Virus นะคะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะคะโดยข้อมูลนะคะจะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งเมื่อนักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์นะคะมันจะขึ้นมาหน้าแรกนะคะจะเห็นว่าจะมีผู้ติดเชื้อนะคะกว่า36ล้านคนนะคะและจำนวนเคสนะคะที่เสียชีวิตนะคะกว่า1ล้านคนเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยใน188 ประเทศนะคะทั่วโลกนะคะที่ติดเชื้อ Corona Virus หรือโควิด -19 นะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูนะคะจะพานักเรียนไปดูนะคะเมื่อนักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์เนี่ยจะขึ้นแผนที่อย่างนี้นะคะจำนวนสีแดงนะคะคือจำนวนผู้ติดเชื้อ Corona Virus นะคะเมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปที่สีแดงนะคะจะขึ้นยอดผู้ติดเชื้อนะคะโดยเห็นไหมคะตรงสีแดงตรงนี้นะคะฝรั่งเศสนะคะมีผู้ติดเชื้อนะคะกว่า 66 ล้านนะคะ6ล้านคนนะคะซึ่งมีผู้เสียชีวิตกว่า 32,000 คนเลยทีเดียวส่วนสำหรับประเทศต่อไปนะคะนักเรียนนั่นก็คืออิตาลีนะคะมีผู้ติดเชื้อกว่า 108,000 คนเลยทีเดียวและมีผู้เสียชีวิตนะคะ954 คนค่ะสำหรับประเทศต่อไปนะคะที่ครูจะพานักเรียนไปชมนะคะนั่นก็คือแคลิฟอร์เนียนะคะหรือที่สหรัฐอเมริกานะคะมีผู้ติดเชื้อ Corona Virus นะคะยอดไทม์ไลน์ deadline นะคะตอนนี้เลยนะคะก็คือ 16,000 คนนะคะ สำหรับประเทศจีนนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเมืองอู่ฮั่นนะคะ ที่เป็นต้นกำเนิดของเชื้อ Corona Virus นะคะ ประเทศจีนเนี่ยนะคะ นักเรียนจะมีผู้ติดเชื้อเยอะมากนะคะ ก็คือที่เมืองที่อาจารย์จะพาไปนะคะ ก็คือที่เป่ยจินนะคะ หรือเมืองหลวงของจีนนั่นเองนะคะทำไมผู้ติดเชื้อถึงน้อยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าทำไมผู้ติดเชื้อถึงน้อย เนื่องจากว่าเมืองเป่ยจินเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือของอู่ฮั่นนะคะทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยอาจจะมีการตั้งรับและก็ปิดเมืองเร็ว เนื่องจากอู่ฮั่นเนี่ยมีการปิดตัวเร็วปิดเมืองเร็วนะคะทำให้ประเทศจีนเนี่ยอาจจะมีผู้ติดเชื้อในเมืองต่างๆเนี่ยน้อยกว่าประเทศอื่นๆนั่นเองนะคะ ที่มีการเปิดรับจำนวนชาว โทษค่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือว่าผู้ที่มาเยือนนะคะทำให้ไม่มีการตั้งมือหรือว่ารับมือได้ทันเท่าทันนั่นเองค่ะสำหรับในแคนาดานะคะ มีผู้ติดเชื้อกว่า 2,278 คน และมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 27 คนค่ะ และสำหรับประเทศพม่านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นประเด็นนะคะ ว่ามีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นั่นเองนะคะ พม่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อน้อยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผู้ติดเชื้อในพม่าเนี่ยพุ่งตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งผู้ติดเชื้อในพม่านะคะ คือจำนวน 21,000 คนเลยทีเดียว และมีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ กว่า 510 คนค่ะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะประเทศมาเลเซียนะคะ ต่อไปเพื่อนบ้านของเราก่อนนะคะ มาเลเซียนะคะ มีผู้ติดเชื้อกว่า 13,000 คนเลยทีเดียวสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 3,622 คนนะคะ และมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 59 คนค่ะ อาจารย์เจนคะ การที่เราศึกษา GIS เนี่ย จะช่วยในการพิชิต Corona Virus ได้ยังไงคะ
ค่ะ การที่เราศึกษา GIS นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ช่วยทางภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชนในระดับเราด้วยนะคะ ภาครัฐก็คือสามารถนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเป็นมาตรการ หรือว่าออกข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนั่นเองค่ะ โดยอีกทั้งยังสามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ มาคอยสนับสนุนนโยบายต่างๆ ที่ support ประชาชนนั่นเองนะคะ ต่อมาในภาคเอกชนนะคะ ก็นำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ให้ตรงกับองค์กรของตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนในระดับเราเนี่ยภาคประชาชน ถ้าเราศึกษาหรือว่าเราพยายามเข้าเว็บไซต์ของเขาอยู่บ่อยๆเนี่ย มันก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงภัย ไม่เข้าไปในยังบริเวณที่อันตราย หรือว่าอยู่ในบริเวณที่เป็นจุดสีแดง หรือว่าจุดเสี่ยงภัยที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยติดเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะ
ค่ะ และประชาชนนะคะ หรือเด็กๆนะคะ อย่าลืมร่วมกันร่วมมือนะคะ ปฏิบัติตามภาครัฐ ใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่แบบ New Normal นะคะ New Normal คืออะไรบ้างคะอาจารย์เจน
New Normal นะคะก็คือการใช้วิถีชีวิตเดิมแต่อยู่ในรูปแบบใหม่นั่นเอง รู้จักการป้องกันตนเองค่ะ อยู่ให้ห่างกับบุคคลนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่าประชาชนนะคะ รักษาระยะห่างนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องกินร้อนช้อนกลาง แล แล้วก็
ล้างมือ
ล้างมือค่ะ รวมถึงเราจะต้องเมื่อเราออกไปยังภายนอกอาคารหรือว่าออกจากบ้านเรือนนะคะ เราควรมีหน้ากากอนามัยค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสนั่นเองค่ะ
อย่าลืมปฏิบัติตามขั้นตอนของภาครัฐนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ